สวัสดีค่ะ ในส่วนของขยะทั่วไปนะคะ ขยะทั่วไปก็คือขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็ไม่คุ้มค่าที่จะนำไปรีไซเคิลนะคะ ขยะทั่วไปเนี่ยปลายทางของเขาก็จะลงไปสู่บ่อขยะนะคะ ตัวอย่างของขยะทั่วไปนะคะ เช่น ช้อนส้อมที่เราได้จากร้านค้านะคะ หรือจะเป็นเศษขนมเศษถุงขนมอย่างนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางในการจัดการขยะทั่วไปที่ดีที่สุดก็คือการลดขยะต้นทาง ลดขยะที่จะเกิดขึ้นจากตัวเราเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ มีผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะ อาทิเช่น จานกาบหมากนะคะ ตัวนี้นะคะ จะสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ แทนการใช้โฟมนะคะ เรามาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับธรรมชาติค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีกล่องพลาสติกนะคะ ซึ่งพลาสติกเนี่ยสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ลดการสร้างขยะที่จะเกิดขึ้นค่ะ หรือจะเป็นการใช้ปิ่นโตนะคะ นอกจากนั้นค่ะ แก้วน้ำนะคะ ปัจจุบันนี้คนนิยมรับประทานน้ำหวานเยอะมากขึ้นนะคะ แก้วน้ำที่เป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรต่อไปได้ นอกจากลงสู่บ่อขยะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่จะผลิตขยะที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนจากแก้วพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ กลับมาใช้แก้วน้ำแบบนี้นะคะ สามารถกักเก็บความเย็นความร้อนได้ และไม่สร้างขยะด้วยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่เกิดจากสิ่งของเหลือใช้นะคะ อย่างเช่นหลอดดูดน้ำค่ะ ซึ่งเราสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของตกแต่งบ้าน สามารถสร้างมูลค่าให้กับขยะได้ค่ะ หรือจะเป็นลอตเตอรี่นะคะ ที่ทุกเดือนเนี่ย เราก็จะมีขยะจากเศษลอตเตอรี่เกิดขึ้น เราสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นพัดนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือจะเป็นตะกร้านะคะ จากกระป๋องเบียร์นะคะ หรือจะเป็นกระป๋องอย่างอื่นก็ได้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบเช่นกันค่ะ สามารถลดขยะที่จะเกิดขึ้น ในส่วนของถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีปริมาณจำนวนมากนะคะ ดังนั้นการลดขยะที่ต้นทางก็คือหันมาใช้ถุงผ้าในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ หนึ่งถุงเนี่ยสามารถลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้นได้หลายใบนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ การจัดการขยะทั่วไปที่ดีที่สุดก็คือการลดขยะที่ต้นทาง ลดการเกิด ลดการใช้ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่นถุง เศษช้อน หรือภาชนะบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ หันมารักโลกด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ